ถ้าตอนล่างเสียงต่ำ ตอนล่างมือซ้ายถ้าตอนขวาเสียงสูง ในเมื่อซอนกับซอนลงพร้อมกันซ้ายขวาลงพร้อมกัน ก็เป็นตีคู่แปดนะเรียกว่าคู่แปด นี่เขาเรียกว่าคู่แปด คู่แปด ไปก็จะตีไปใช้ซ้ายขวาสลับกันไป ซ้ายขวาซ้ายขวา ซ้ายขวา แล้วก็จะค่อยๆขยับไป ขึ้นเรียงเสียงขึ้นไปให้แม่นเสียว ซี โด โด เร เร ตีสลับกันไปกันมาว่าเราฝึกทักษะให้แม่น แม่นถึงจะต่อเพลงได้ จับไม้ได้ตามที่ครูบอกแล้วคล่องแล้วแล้วก็ต่อไปก็จะเป็นการ ต่อเพลง เริ่มต่อเพลง ตั้งใจเรียนเพราะว่าเวลาเรา มันไม่ปกติเหมือนสมัยก่อนแล้ว แล้วก็ ขอร้องว่าเวลาเข้าเรียนกับครูที่ขอร้องว่าจะโทรศัพท์ ห้ามเอามาเล่นในห้องเด็ดขาด นะครับ แล้วเจอกันนะครับ